สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับล่านะคะ วันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่ง special day เพราะว่าจะมีหนุ่มมารับเราไปเที่ยวสำหรับหนุ่มคนนี้นะถ้าทุกคนเห็นจะต้องอ๋อแน่นอนว่าเขาเป็นใครนะคะ ส่วนจะเป็นหนุ่มคนไหนแล้วล่าจะไปที่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามนี่บ่ายโมงเขาจะมาแล้วเดี๋ยวเรารีบไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเจอกัน โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือชุดที่เราจะไปเที่ยวกับผู้ชายวันนี้นะคะ ผู้ชายมารอแล้ว เดี๋ยวเราลงไปเจอเขาดีกว่า เราจะได้ดูว่าเขาเป็นใครนะคะ
คันนี้ แน่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทาดา
สวัสดีครับ เอามาเลยมา
โอเคค่ะ เราอยู่กับพี่ขุนตาหนวดมีกล้องแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานมากทริปทริปสายบันเทิง
น้ำ
สิบห้าปี
หกปี
หกปี หกปีห้าปี
หกปี
พี่ขุนเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็จะมีแบบทำคอนเทนต์
มาทำช่อง
ใช่ครับ ทำช่อง YouTube ด้วย
อืม
เพราะว่าเขาก็ศูนย์รถบางศูนย์เขาก็แบบ เอ่อจ้างให้มารีวิวมาทำอะไรเงี้ย
อ่าอืม
มาทำคอนเทนต์ ก็มีทั้งคลิปแบบขายตรงเลย แบบอ้อมๆนิดหนึ่งนะฮะ ก็เศรษฐกิจแบบนี้ก็จ้างได้นะครับ
อืม
สปอนเซอร์จ้างได้นะฮะแบบค่าค่า
<laughs> สปอนเซอร์เข้าได้
ค่าตัวไม่แพงครับ บอกเลยสนุกสนานแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ช่องตาหนวดมีกล้องนะฮะ กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะ
ช่องตา
ดูแล้วกดด้วย กดได้ด้วย
กดเดี๋ยวนี้เลย
กดเลย กดเลย
เพจตาหนวดมีกล้องเนี่ยมีมากี่ปีแล้ว
เพจแรกมีอยู่อยู่ประมาณสี่ปี
สี่ปี
ใช่ แล้วก็เพจปัจจุบันก็จะอยู่ประมาณ สี่ปีห้าปีได้
โห ก็นานอยู่นะถ่ายเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลยไหม
ใช่ไหม ใช่ครับ คือ ก็ถ่ายเกี่ยวกับบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยครับเออเพราะว่าเคยถ่ายอย่างอื่นลงแล้วไลค์ก็หาย
ถ่ายเกี่ยวกับบิ๊กไบค์ แล้วถ่ายอย่างอื่นลงไม่ work
<laughs> เออ
ถึงมาจับมาจับต้นชนปลายไงถึงมาถ่ายบิ๊กไบค์เพราะตัวเองขับ
ขับด้วย ตอนแรกคือเราก็ถ่ายแบบงูงูปลาปลา
อ่าจะเอาไม่สรุปถ่ายบิ๊กไบค์หรือว่าถ่ายงูถ่ายปลา
ถ่ายถ่ายงูถ่ายปลามาก่อน ห้าม
โอเค
จนกระทั่งแบบเราก็ดู YouTube ดูอะไร แล้วก็จะไปอยู่ในกลุ่มชมรมช่างภาพในหัวหินอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
เราก็ศึกษาจากพวกพี่เขาอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เริ่มถ่ายมาเรื่อยๆ จนกระทั่งช่วงนั้นเราก็ขี่ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ด้วย
อืม
เราก็ ถ่ายไปด้วย ถ่ายตัวเอง ถ่ายเพื่อน ถ่ายอะไรไปอย่างเงี้ยครับ จนก็
แล้วมามาบูมเลยคือตอนไหนรูปไหน มีไหม
มี มีอยู่วะ อ๋อ มี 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 มีตอนที่ไปออก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ใช่เป็นล็อตแรกในไทยเลย
อ่า
แล้วแบกหมี
อ๋ออ่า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 
ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่สีชมพูเลย นั่นแหละโบมโบมมาจากอันนั้นก่อน
หรือว่ารูปนั้นก่อน
แล้วก็มาถ่ายดาร่า
ค่ะ
ถ่ายคู่แอนนี่บนรถที่ยืนไขว้กัน
อ่า อ่า อ่าอ่า
อ่าหลังๆก็มาไปทริป ตอนนั้นสายบันเทิงก็ไปหัวหินกัน
อ่าสายบันเทิงไปหัวหิน
ไอเราก็แบบขอพี่ต้นมาแบบพี่ผมขอไปถ่ายได้ไหมอะไรเงี้ยอ่า
อืม
เออ มีรูปหนึ่งที่ว่าที่ว่าดันดันขึ้นมายอดไลค์เยอะหน่อย แต่ว่าเพจก็ยังไม่ได้กระเตื้องเท่าไหร่ก็คือ เอส พันเนี่ยจอดเรียงกันหน้าหน้าชายหาดทะเลเลย ประมาณแถวแถวชะอำอะครับเขาแวะกินข้าวกันเราก็ถ่าย
อ่า
ก็คือมันจะมีแต่ เอส พันทั้งหมดเลย
เป็นรถสายบันเทิงเหรอพี่
ตอนนั้นสายบันเทิงสายบันเทิงกับกุนซือ
รวมรวมกัน อ่าสายบันเทิงกับกุนซือ
อ่าสองกลุ่มเข้าไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
มาบูมอีกทีก็เป็นภาพยกล้ออะไรเงี้ยครับอ่าเป็นรูปยกล้อที่เวลาสายบันเทิงเขาไปออกทริปกันอะไรเงี้ยอ่าก็
อ่า อ่า ก็คือคนก็จะอยากรู้แหละว่ามีเห็นแหละโลโก้ตาหนวดมีกล้องเพราะว่าอยู่ในรูปของสายบันเทิงเกือบทุกทริปทุกทริปแหละ
ใช่ คือแล้วสายบันเทิงไปออกทริปกันทีไปกันเยอะไง
เออ ใช่เพราะเราสายบันเทิงไปกันทริปกันทีเนี่ยพี่ขุนเจอต่ำสุดน่าจะร้อยปะ
อ่า ละร้อยคัน
น้อยสุดนี่คือร้อย
อ่า
คืออยากคนเขาต้องอยากรู้ว่าว่าถ่ายยากไหม
คือเอาตรงๆเลยครั้งแรกที่เขาไปหัวหินกันน่ะ
อ่า งงไหม
ถ่ายไม่ได้เลยนะจนถึงจนจนถึงชะอำแล้วอะถ่ายถ่ายไม่ได้เลยสักรูปแบบโอ้ยมันขี่กันเร็วไปไหนว่าสองร้อยกว่าอย่างเงี้ยไอเราก็เฮ้ยไม่ได้รูปเลยนะคือได้รูปแรกเลยคือตอนที่เขาถึงร้านอาหารกันแล้วอะ
พี่ขุนมาพี่ อ๋อโอเค
เออเพิ่งจะได้รูป
คือจอดรูปจอด
จอดเออประมาณนั้นแหละแบบโอ้โหตอนตอนขี่อะไรแบบถ่ายไม่ทันเลยช่วงแรกเวลาเราไปเนี่ยคนขี่คนอื่นน่ะสมาชิกที่เขาไปออกทริปเนี่ยเขาไม่รู้
เออ ค่ะ อ่า
เขาไม่รู้จังหวะกล้อง
อ่าเขาไม่รู้แล้วเราเขาไม่รู้เราเป็นตากล้องด้วย
ไม่รู้ยังไง อ่าเขาก็ไม่รู้เขาก็ขี่กันปุ้ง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 สองกว่ากันอยู่อย่างนั้นอ่ะเออประมาณ
เออ สองกว่าคือยี่สิบนะคะยี่สิบ
อ่า <laughs> อ่าจนหลังๆเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยเนี่ยตำรวจถ่ายอยู่
อืม สรุปเออต้องชะลอตรงนี้
คืออ่าพี่ก็จะซ้อน ซี บี อาร์ รถรถของพี่เองหกห้าศูนย์เนี่ยก็จะซ้อนแล้วพี่ก็จะมีคนขี่ให้
อ่า อ่า
พี่ก็จะซ้อนถ่ายอะไรเงี้ย
อืม
ต้องถามนิดหนึ่งครับว่าน้องล่าเคยขับรถมินิไหมครับเคยไหม
มินิเคยค่ะมินิคูเปอร์คูเปอร์เอสตัวเก่าและล่าขับตั้งแต่สมัยล่าเรียนมหาลัย
อ่าฮะ โอ
ใช่หลายปีแล้วเคยเป็นรถที่อยากได้นะนะตอนนี้ก็ยังอยากได้อยู่
้ อ๋อ อ่าเดี๋ยววันนี้พาไปลองเลยถ้าชอบเดี๋ยวซื้อให้เลยมินิเนี่ย
เออ ถามจริง
อ่าพอดีพี่ได้ราคาพิเศษ
ว้าว
เออถ้าชอบก็นั่นเลยพอดีพี่มากับสุลต่านสุลต่าน
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ สุลต่าน <laughs> พูดแล้วนะทุกคนเป็นพยาน
อ่า คำไหนคำนั้น
ได้
อืมแล้วเดี๋ยวพาไปเลี้ยงอาหารหรูด้วยแบบระดับเชฟทำให้กินเลย
นี่เรา
วันนี้เต็มที่เลย
นี่เรามากับเสี่ยขุนนะครับเสี่ยขุน
นานๆเจอกันทีนานๆเจอกันที
โห
โอเคตอนนี้อยู่กันแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เราอยู่ ถึงแล้วเราอยู่ที่ไหน
ที่ไหนวะพูดดิ
<laughs> เราอยู่ที่ศูนย์มินิคูเปอร์มิเลเนียมออโต้เอกมัยค่ะ
เอาเลยโอเคโอเคพักร้อนร้อน
โอเคเข้าข้างในกันดีกว่าไป
โอเค เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรสชาติอาหารที่นี่
เขามีเชฟเขาไม่ถึงเชฟมาทำให้
เออก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว
อืมมันธรรมดาที่ไหน
อ่ะสรุปน้องดาร่าชอบนะครับสำหรับ Mini Cooper เอส อี
เอส อี Electric
อ่า โอเคเราทำตามสัญญาแล้วนะว่าจะซื้อมินิให้น้องดาร่านะฮะ
เหล่ามือลอยครับ
มาพี่จัดการให้เรียบร้อยแล้วให้พนักงานเข้ามาเลยครับมา นี่ไง
มินิไบค์
ก็ถูกแล้วอ่ะพี่บอกแล้วว่าจะซื้อมินิให้ไง
พี่หุ่นนะ
เออ
คุณตาซื้อมินิไบค์ให้เหรอะคะ
ถูกต้องมันต้องอย่างนี้แหละพี่ผิดตรงไหนอ่ะพี่บอกแล้วว่าพี่จะซื้อมินิให้เนี่ยเนี่ยมันเป็นไส้กรอกมินิ
นี่ล่าแบบเคลียร์ที่จอดรถที่บ้านรอแล้วนะนี่ตั้งใจจะขายแล้วนะคันนั้นน่ะ
พี่ เออ เอาหน้าเอาหน้า
เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ขับไปพัทยาแล้วนะ
โอ้ เออ
โป้งสิบปีอะมาดีสิบหน
เอาหน้า เอาหน้าเอาหน้าแต่พี่ก็ไม่ผิดสัญญานะถูกไหมพี่บอกว่าจะซื้อมินิให้นี่ไงมินิไบค์โอเคเอากลับไปกินที่บ้านนะเผื่อหิววันนี้อุตส่าห์มาช่วยรีวิว
มีไปก็ยังดี
ก็ต้องขอบคุณนะฮะน้องดาร่านะครับแล้วก็ทีมงานของน้องนะฮะที่มาช่วยสนุกสนานเติมสีสันให้กับคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนฝากช่องของน้องดาร่าด้วยนะฮะ
ค่ะ
ชื่อชื่อช่องอะไรบ้างนะ
ร่าเริงบันเทิงใจนะคะ by Dala Story นะคะ
อ๋อสองสองช่องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดตามน้องดาร่ากันด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็
คุณพี่ขุนด้วยนะคะ
ครับยินดีครับคลิปหน้าอาจจะได้ collab กัน
เจอกันใหม่
อาจจะมีอะไรสนุกสนุกทำเล่นกันอีกนะกินกันให้อิ่มเลยนะฮะมินินะมินิ
โอเค เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่เหมือนเราจะโดน candid ยังไงก็ไม่รู้เนอะก็หวังว่าจะชอบกันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ล่าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย